เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวเอาชีวิตรอดกันบ้าง แต่ว่าในคลิปนี้จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดเล่นกับเพื่อนที่สามารถคราฟของสร้างบ้านได้นั่นเองนะครับ ใครที่มองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดเล่นกับเพื่อนในปี 2025 อยู่เนี่ยนะครับ ก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกกันกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับ ไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย เกมแนวเอาชีวิตรอดที่ทำออกมาคล้ายตัวเกม Stylus บน PC กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Just Survival Multiplayer นะครับสำหรับตัวเกม Just Survival Multiplayer นะครับจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเราเนี่ยจะมีทั้งการหิวอาหารหิวน้ำตัวเกมนะครับก็จะมีระบบกลางวันกลางคืนด้วยเหมือนกัน ตัวเกมนะครับเราเนี่ยยังสามารถไปตัดไม้ไปสู้กับสัตว์ หรือว่าไปออกล่าก็ได้นะครับเพื่อดำรงชีวิตให้ได้นะครับตัวเกมก็จะมีการคราฟของสร้างบ้านก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมยังสามารถปรับมุมมองภาพในการเล่นได้มากถึง 2 แบบก็คือภาพมองบุคคลที่ 1 แล้วก็ภาพมองบุคคลที่ 3 ก็ต้องบอกเลยว่าภาพกราฟิกเนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเล่นกับผู้เล่นเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันอยู่ได้เลยนะครับภาคใหม่จากตัวเกม ARK กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกม ARK Ultimate Mobile Edition นะครับต้องบอกเลยว่าเกม ARK ในภาคนี้จะเป็นภาคที่สมบูรณ์ที่สุดแล้ว มีฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มมากๆเลย แล้วก็สามารถเล่นออนไลน์เล่นกับผู้เล่นได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าระบบดีขึ้นกินสเปคมากขึ้นนั่นเองนะครับ เกมก็ยังคงเป็นธีมเดิมอยู่ที่เราเนี่ยจะต้องไปตะลุยในโลกแห่งไดโนเสาร์แล้วก็แก้ไขปริศนา แล้วก็เลี้ยงสัตว์สร้างไอเทมครับของเล่นกับเพื่อน สร้างเทคโนโลยีหรือว่าไปบุกบ้านของคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าในภาคนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาที่เสริมเข้ามาในแต่ละช่วงเวลาที่ตัวเกมเนี่ยจะอัปเดตให้เรา แล้วก็ตัวเกมก็จะมีแผนที่ใหม่มาให้เราได้ไปเล่นกันด้วยนะครับกราฟิกสวยภาพมองในการเล่นภาพมองบุคคลที่3นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ Open World ที่ผสมแนวซอมบี้แล้วก็เป็นเกมใหม่กันบ้างนะครับอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Darkest Day นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราเนี่ยจะอยู่ในยุคที่เป็นโลกที่ล่มสลายนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นรูปแบบ Open World เนาะเราเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้จะเล่นตามใจเราหรือว่าจะเล่นตาม quest ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะตัวเกมเนี่ยมันจะมี quest หลักๆ ก็คือเล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเพื่อหาเก็บของเก็บทรัพยากร ภายในตัวเกมนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีอาวุธต่างๆให้เราได้เลือกใช้งานกันขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าจะ loot ของได้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ตัวเกมหรือว่าตัว map ของเขาเนี่ยมันก็จะปลดล็อกตามด่านตามเลเวลตัวละครด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนกราฟิกภายในเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่ากราฟิกเขาได้ทำออกมาได้ดี พอสมควรตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีระบบสมจริงในเรื่องของการบรรทุกของด้วยนะครับก็คือยิ่งหนักมันก็ยิ่งจะวิ่งช้าลงนั่นเองนะฮะภาพกราฟิกนะครับจะเป็นภาพกราฟิกภาพมองบุคคลที่ 3 แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีโหมดต่างๆที่เพิ่มเติมเข้ามาขึ้นอยู่กับผู้เล่นเนี่ยจะอัพเลเวลไปถึงเท่าไหร่นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะตัวเกมที่มีชื่อว่า Once Human Mobile นั่นเองนะครับต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกม Open World เอาชีวิตรอดเป็นโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้เช่นเดียวกัน ใครที่ยังไม่รู้จักว่าเกมนี้เล่นอย่างไรนะครับตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้อง ไปอยู่ใน map ทำภารกิจทำ quest นะครับเพื่อเอาชีวิตรอดในแต่ละวัน แล้วก็ในการเอาชีวิตรอดเนี่ยเราเนี่ยจะต้อง คราฟของ craft item ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนบ้านเช่นเดียวกันนะครับตัวเกมนะครับมันก็มี quest ต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยแต่ละ quest ก็จะมีบอสด้วยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมในสไตล์แนวนี้กราฟิกสวยๆแล้วก็ตัวเกมนี้ยังสามารถตกแต่งตัวละครได้ตามที่เราต้องการได้ด้วยนะฮะภาพกราฟิกต้องบอกเลยว่ากินสเปคโคตรๆนะมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้นะเพราะว่ามันกินสเปคมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้ก็ได้ตัวเกมนี้ก็จะมีระบบการหิวอาหารระบบการเยี่ยวด้วยเหมือนกันนะก็ลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมต่อมาที่เป็นแนวเอาชีวิตรอดก็บทผสมแนว MMORPG กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Tomorrow MMO Nuclear Quest นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมเอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายจากสงครามนิวเคลียร์แล้วก็ซอมบี้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีซอมบี้ที่เราเนี่ยจะต้องไปจัดการเขาเพื่อเอาอุปกรณ์ต่างๆเพื่อเอาสิ่งของต่างๆเนี่ยมาดำรงชีพได้ด้วยเหมือนกัน ตัวเกมนะครับมันก็จะมีการคราฟของการสร้างบ้านนะครับการหาอาหารเพื่อดำรงชีพด้วยนะครับตัวเกมก็จะมีระบบการหิวอาหารด้วยเหมือนกันนะครับมีการไปผจญภัยในสถานที่ต่างๆ เพื่อหาทรัพยากรด้วยเหมือนกันนะครับกราฟิกก็ถือว่าสวยนะครับมือถือสเปคต่ำอาจจะเล่นไม่ได้จะมีการ lag การหน่วงก็ว่ากันไปนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เราก็มาอยู่สลับเกมแนวซอมบี้ที่สามารถเล่นกับเพื่อนแบบภาพกราฟิกแนว Pixel Art กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า Zombie Online Survival นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้แล้วก็ตัวเกมเนี่ยเป็น MMORPG เนาะก็คือเราเนี่ยจะต้องเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆ ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่ให้เราได้ไปผจญภัยกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ฟาร์มทรัพยากร หรือว่าพื้นที่ที่แบบสามารถ PVP ยิงกับผู้เล่นได้ด้วย ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเล่นกับเพื่อน แต่ว่าการเล่นกับเพื่อนของตัวเกมนี้จะเล่นด้วยรูปแบบ clan เท่านั้น จะไม่มี การ add เพื่อนเฉพาะทางนะครับ มันจะเป็นการสร้าง clan เพื่อเล่นกับเพื่อนนั้นๆนั่นเองนะครับ สามารถพูดคุยกันได้ สามารถ craft ของได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีอาวุธมากมายให้เราได้ไปเล่นกันด้วย เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะฮะ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ Survival on Raft Multiplayer นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะลงไปอยู่ในทะเล แล้วเราเนี่ยต้องหาพวกอุปกรณ์ต่างๆ มาสร้างแพของเราแล้วก็เอาชีวิตรอดอยู่บนทะเลให้ได้ หาไม้หาสิ่งของต่างมาคราฟของแล้วก็พยายามสู้กับพวกสัตว์ต่างๆ ที่จะมาคอยทำร้ายแพเราให้ได้ แล้วก็ระบบตัวเกมจะมีอะไรต่างๆให้เราเยอะแยะมากมายเลย แม้กระทั่งการที่เราเนี่ยสามารถสร้างแพของเรา สร้างไฟสร้างอาหารหรือว่าจะสร้างกับดักก็ได้ เช่นเดียวกัน แล้วก็เกมนี้สามารถเล่นกับผู้เล่นคนอื่น หรือว่าเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นก็ไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมเกมที่เป็นเกมที่เปิดตัวมานานแล้ว แต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็ยังเป็นเกมที่น่าเล่นอยู่นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Undawn นั่นเองนะครับสำหรับ Undawn เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดบวกผสมแนวโลกล่มสลายจากซอมบี้ตัวเกมเนี่ยครับก็จะมีทั้งการ craft ของ craft item เล่นทำภารกิจตัวเกมเนี่ยมันก็จะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ ภาพของตัวเกมนี้ค่อนข้างจะทำออกมาได้ดี ก็ถือว่าสวยระดับหนึ่งเลยนะแล้วก็ภาพมองในการเล่นของตัวเกมจะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้จะทำมาแนวคล้ายตัวของ Ark Survival เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Survival Simulator นั่นเองนะครับตัวเกมนี้ยังสามารถเล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับสามารถเข้าห้องหรือว่าจะสร้างเซิร์ฟได้ตามที่เราต้องการเลยแล้วตัวเกมเนี่ยจะมีการออกล่าหาอาหารนะครับมีเกจพลังงาน มีเกจการหิวอาหาร แล้วก็จะมีเกจพลังชีวิตที่เราเนี่ยจะได้ไปกันนะครับแล้วก็ตัวเกมยังมีการ craft ของต่างๆนะมีการสร้างบ้านมีการ craft อาวุธหรือว่ามีการทำอาหารก็มีเหมือนกันนะครับกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมขวัญใจมหาชนแล้วก็เป็นเกมที่เปิดตัวมานานแล้วก็เป็นเกมที่ยอดนิยม แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้เอาชีวิตรอดกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเกม Minecraft เนี่ยก็เหมาะสำหรับใครหลาย ๆ คน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นเอาชีวิตรอดสร้างสิ่งของคราฟของอะไรต่างๆ ก็คือทำออกมาได้ดี แล้วก็ระบบของตัวเกมนี้ค่อนข้างจะลึกมาก ๆ ตัวเกมนะครับต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะตัวเกมใครที่ยังไม่เคยได้เล่นเลยเนี่ยมันเป็นเกมเสียตังค์แต่ว่าตอนนี้บนมือถือเนี่ยราคาเนี่ยค่อนข้างจับต้องได้มากๆราคาไม่ถึงร้อยเลยนะครับแล้วก็ส่วนงานภาพเป็นแนวบล็อกบล็อกหน่อยนะครับแล้วก็ภาพมองในการเล่นเนี่ยสามารถปรับได้นะจะเป็นมองบุคคลที่ 3 หรือว่าจะเป็นภาพมองบุคคลที่ 1 สามารถ ลง mod ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวเกมนะครับสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้ด้วย โดยเปิด hotspot ในการเล่นเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะเอาไปเล่นสนุกแล้วก็ไม่กินสเปคเลยนะครับแล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เอาไปเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยทีเดียวนะ เกมต่อมาใครที่ชื่นชอบเล่นเกมที่เป็นเกมแบบอัปเกรดกราฟิกขึ้นมาจาก Minecraft อยู่เนี่ยนะครับต้องมาลองเกมนี้กันดูได้นะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Mini World Create นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็เป็นเกมที่เปิดตัวมานานแล้ว แต่ว่าตัวเกมก็ยังเปิดให้บริการกันอยู่ เพราะตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เราเนี่ยยังสามารถคราฟของได้เอาชีวิตรอดได้นะครับแล้วก็ผจญภัยได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในเรื่องของงานภาพก็ถือว่าทำออกมาได้ดีระดับหนึ่งแต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็ยังคงเป็นแบบสี่เหลี่ยมบล็อกอยู่ สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเอาไปเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้เหมือนกันสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับใครที่มองหาเกมแนวสไตล์รัดบนมือถืออยู่เนี่ยนะครับต้องมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Oxide Survival Island Online นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่ทำมาคล้ายๆตัวเกมรัดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการคราฟของอะไรต่างๆ ก็คือเหมือนกันทั้งหมดคราฟของ loot ของจัดตั้งทีมเล่นกับเพื่อน แล้วก็ไปต่อสู้กับฝั่งศัตรูนะครับเพราะตัวเกมเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่เพื่อนของเราจะมีผู้เล่นฝั่งตรงข้ามด้วยเหมือนกัน ภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยค่อนข้างที่สวยเลยนะครับมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้นะเพราะมันกินสเปคพอสมควรแล้วก็ภาพมองในการเล่นของตัวเกมจะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะครับแล้วก็ตัวระบบการคราฟของเนี่ยก็ถือว่าเป็นระบบที่ลึกพอสมควรนะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับ เกมเนี้ยเอาชีวิตรอดที่เล่นกับเพื่อนได้แล้วก็สามารถคราฟของได้นะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม